สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาอีหล่ากับลูกชายเด้อพี่น้องเด้อไปย่างห้างพู้นเด้นะครับ ไปนำหาพี่น้องเพิ่นว่ามีจัดบูธนะครับ อยู่ห้างอิหยังน้อห้างเทอร์มินอลเด้พี่น้อง อยากไปย่างหากินส้มตำยายเพิงเพิ่นว่านี่ก็ผ่านมาหลายร้านแล้วพี่น้องร้านลูกชิ้นร้านแมงทอด ผ่านมาหลายร้านนะครับ จัดบูธหลายนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปอัดไว้แตะโดนแล้วเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นจัดงานนะครับ จัดบูธนะครับ อาหารอยู่เทอร์มินอลโคราชเด้อพี่น้องเด้อพอดีสิมีส้มตำนะครับ เจ้าดังมาเพิ่นว่านะครับอีหล่าผมก็อยากไปกินเพิ่นว่านี่ก็พวกปลาหมึกนะครับไข่ปลาหมึกนะครับ จัดบูธก็หลากหลายพี่น้องมีเงินก็ซื้อกินเอาเด้อนะครับส่วนตัวผมแล้วก็มาเป็นการ์ดให้อีหล่าซื่อๆเด้อ <laughs> นะครับ นี่ก็ย่างเบิ่งนะครับถ่ายไปเรื่อยนะครับถ่ายไปเรื่อยนะครับนำหาร้านนี้พี่น้องอยู่นี่จักมาบ่มาเด้พี่น้องส้มตำยายเพิงเพิ่นว่านะครับ ดังคักครับเจ้านี่บ่นอีหล่าผมนี่นำหาอยากกินจนได้นะครับ เป็นตาแซ่บนะครับ
ลูกใหญ่อะ
รสชาติอยากลองอยากลองเพิ่นว่าโอ้ยนี่บักหำผมก็น่าจะหิวข้าวนะครับ
ใส่อะไรกันล่ะ
นี่นะครับน่าจะหิวข้าวแล้วล่ะนะครับกัปตันน้อยนะครับ แม่เพิ่นก็ search ดูก่อน search ดูก่อนว่าเขามาไหมเพิ่นว่านะครับ นี่ผมก็ถ่ายไปเรื่อยแหล้วพี่น้องนะครับ บูธจัดหลายนะครับ พี่น้อง จัดหลายหลายนะครับย่างเบิ่งก่อนย่างเบิ่งก่อนเพิ่นว่าย่างนำก้นกันเตะแซะเตะแซะไปเด้พี่น้อง
มาซื้อทุเรียนนี่
ย่างไปก่อนย่างหาย่างหาเอ้านี่ผมก็มาพ้อร้านทุเรียนเด้พี่น้องโอ้ยบ่แม่นพี่น้องร้านมักมี่นะครับแต่ว่างามคักพี่น้องผมละว่าแม่นทุเรียนโอ้ยเหลืองอุ้ยหุยเป็นตาหวานเด้อพี่น้องได้มาแพ็คหนึ่งซะพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ร้านเพิ่นพ้อแล้วพี่น้องแม่ค้าก็ยิ้มเปื่อยนะครับ ขายของเบิดนะครับส้มตำยายเพิงนะครับ เป็นตัวแทนมาพี่น้องบ่แม่นร้านนี่ครับเหลือ2ถุงนะครับก็ซื้อไปถุงหนึ่งพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บท้องแท้นี่ได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะเพิ่นว่าเพิ่นยิ้มเป็นพุ่นนะครับ นี่เทใส่ถ้วยแล้วพี่น้องมาเรามาชิมกันเพิ่นว่ามาส้มตำยายเพิงเพิ่นว่าเอาคำแรกนะครับคำแรกมาบเขาให้เป็นไงบ้างรสชาติ
หวาน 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 แล้วก็เค็ม <laughs> แต่ว่า
อุ้ยหวานเอาไปมาว่าแสบท้องพี่น้องผมก็สิลองซิมเด้อบาดถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยผมว่ามาดูลองซิมมึงดูมันเป็นจั่งใดพี่น้องส้มตำยายเพิงคือมาดังแท้เอ้ามับเขาให้กรอบพี่น้อง หวานเค็ม แล้วก็เส้นมะละกอกรอบพี่น้องบ่เคยกินบักหุ่งกรอบปานนี้จักเทื่อ
อร่อยอยู่นะ
สิมีรสหวานมีรสเค็มแล้วก็เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะถ้าท้องว่างเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปกินเด้อพี่น้องแสบท้องเจ้าๆเลยเด้นี่แม่บ้านผมก็มีผัดไทยแล้วก็ส้มตำยายเพิงนี่ล่ะเด้อนะครับผม